สวัสดีค่ะ ชื่อออมสินนะคะ อยากขอบคุณพระเจ้านะคะ เมื่อช่วงคริสต์มาสนะคะ แม่ได้ชวนมานะคะ คริสต์มาสของที่โบสถ์นิววายนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนมีอะไรดลใจเรานะคะ ให้แบบว่าที่จะกลับมาหาพระเจ้าก็คือเข้าโบสถ์มากขึ้นนะคะ แล้วก็เลิกอะไรที่มันเป็นแบบสังคมเก่าๆอะค่ะ แล้วก็อยากขอบคุณพระเจ้าที่ปีนี้นะคะ จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ ขอบคุณนะคะ
วันนี้ก็ผมก็จะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเพื่อนผมคนหนึ่งครับที่เอ่อผมก็ไม่คาดคิดว่าเขาจะมาเชื่อพระเจ้าครับช่วงหนึ่งครับผมมีความสัมพันธ์กับเขาที่เป็นเพื่อนถือว่าเพื่อนสนิทกันมากๆครับ แล้วมีช่วงหนึ่งที่เขาเอ่อ ค่อนข้างที่จะแอนตี้เรื่องเอ่อศาสนาคริสต์ครับก็คือ พี่เอ่อเขาได้เจอพี่คนหนึ่งที่โบสถ์เราครับเมื่อปีก่อน มาประกาศข่าวที่เอ่อสวนร้อยปีครับ แล้วเขาก็ไปเหมือนแบบไปกวนพี่เขาอะแต่พี่เขาก็ไม่ตอบไม่ตอบโต้ด้วยความแบบอันนี้เลย แล้วช่วงที่ผมพาเขามาโบสถ์เนี่ยก็คือช่วงที่เขามานอนบ้านผมครับแล้วเขาก็ได้สนใจเกี่ยวกับ เรื่องพระเจ้าอะไรอย่างนี้ผมก็เลยชวนเขามาจนเขามาโบสถ์นี้ผมก็รู้สึกว่าประทับใจมากครับให้เอ่อแล้วเขาก็เป็นผู้เชื่อใหม่ที่ผมก็ไม่คาดคิดว่าเขาจะมาเป็นแบบผู้เชื่อที่โบสถ์และเป็นเพื่อนรักของผมด้วยครับ ก็ถ้า พี่ๆน้องๆแบบมีเพื่อนหรือครอบครัวที่ยังไม่เชื่อพระเจ้าก็ขอให้เอ่อพระเจ้าพาพวกเขามานะครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเอลินนะคะ วันนี้จะมาเป็นคำพยานค่ะ คือเรื่องที่เอลินจะมาขอบคุณพระเจ้าก็คือเกี่ยวกับเรื่องของคุณพ่อค่ะ คือก่อนหน้านี้เอลินไม่รู้ตัวว่าแบบ เหมือนเรามีความขมขื่นกับพ่อตัวเองอะค่ะ เราด้วยคำสอนของที่นี่ใช่ไหมคะ ก็คือซีเรียสมากกับการที่ว่าเราจะต้องทำกิโลเมตรแรก คือให้เกียรติบิดามารดาใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ไอรินให้เกียรติพ่อแม่ได้ค่ะ แล้วก็ทำหน้าที่คิดว่าทำหน้าที่ของความเป็นลูกตัวเองได้ดี แต่ว่า มันเหมือนลึกๆในภายในจิตใจของเราอะไม่ได้รักเขาจริงๆ มันเหมือนแค่เป็นการกระทำที่มันไร้ซึ่งความรักอะค่ะ พอช่วงปีใหม่กลับบ้านไป มันมีคำเทศคำเทศหนึ่งที่แบบเหมือนพระเจ้าอะให้ขึ้นมา มันเป็นเรื่อง <laughs> การเตรียมตัวแต่งงาน คือก็ตอนแรกอะไม่ยอมฟัง แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจไปฟัง ซึ่งก็ ก็ได้คำตอบมาก็ขอบคุณพระเจ้า หลังจากนั้นใช่ไหมคะ คือไอรีนอะรู้สึกถามว่าขมขื่นใจกับพ่อเรื่องอะไร คือด้วยความที่พ่อกับแม่แยกกันอยู่ค่ะ แต่ว่าด้วยความที่ทั้งพ่อทั้งแม่เป็นข้าราชการ พ่อจะอยู่อีกที่นึง แม่จะอยู่อีกที่นึง ทีเนี้ย แล้วเราก็อยู่มากับแม่ตลอด แล้วเราจะเห็นแม่ว่าแบบเป็นผู้หญิงที่เก่งแกร่งอยู่ได้ทำอะไรได้ด้วยตัวตัวเองมา แล้วเราก็รู้สึกว่า เออ จริงๆชีวิตชีวิตเราอะไม่ต้องมีก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ย สามีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ายังไงมันก็ไม่ไม่ใช่ความจำเป็นอยู่แล้ว แล้วแต่จริงๆอะลึกๆอะด้วยความเป็นเด็กใช่ไหมคะ แม่ก็ด้วยความเป็นข้าราชการอะเขาจะต้องไปทำธุระไปสัมมนาตลอด แล้วเราก็ต้องอยู่บ้านกับน้องชาย แล้วเราต้องเลี้ยงน้องดูแลน้อง แล้วเรารู้สึกว่า แล้วตอนเด็กๆอ่ะไอรินก็เป็นเด็กน่ารักไงคะตัวอ้วนๆ สมัยก่อนก็จะมีการบูลลี่กันเกิดขึ้นแล้วเราก็แบบโดนแกล้งตลอดอะไรเงี้ยล้อโดนล้อใช่ไหมคะโดนกลั่นแกล้งอะไรเงี้ย แล้วเราก็รู้สึกว่าเราขมขึ้นมาในใจว่าแบบทำไมพ่อไม่อยู่ตรงนี้กับเราทำไมไม่มีใครอยู่กับเราเลยในวันที่เราต้องการใครสักคนอะไรเงี้ยทำไมฉันต้องมานั่งร้องไห้อยู่คนเดียวอะไรเงี้ยปรึกษาใครก็ไม่ได้หันไปตรงไหนก็ไม่เจอใครอะไรเงี้ยค่ะพอวันหนึ่งที่พระเจ้ามาพบเจอไฟของพระเจ้าใช่ไหมคะ ด้วยคำสอนเนี้ยเราก็ทำหน้าที่ไปเรื่อยๆโดยที่เราแบบ ไม่ได้รู้สึกรักมันเหมือนมีกำแพงบางอย่างกับกับพ่อ ซึ่ง โดยความขมตรงนั้นอ่ะก่อนที่จะมาเจอไฟอ่ะไอรินเรียกว่าเป็นลูกที่แย่มากๆเพราะว่า ทำนิสัยไม่ดีทุกอย่างใส่พ่อทุกเรื่องไม่ว่าจะแบบเถียง พูดคำหยาบใส่พ่อ ด่าเลยอะไรเงี้ยพูดรุนแรงสุดก็คือแบบไม่น่าเกิดมาเป็นลูกพ่อเลยอะไรเงี้ยทำไมไม่ไปเกิดเป็นลูกคนอื่นอะไรเงี้ยค่ะจนกระทั่งมาเจอไฟของพระเจ้าก็ นิสัยนั้นก็หลุดแล้วเราก็รู้ว่าเออเรามีความขมกับพ่อแล้วนะ แล้วไอการฟังคำเทศอันนั้นอะมันคือเรื่องของภาษารักอะค่ะ ที่มันไม่ตรงกัน คือไอรีนเป็นประเภทที่แบบภาษารักของไอรีนคือการแบบ คำพูดต้องพูดดีๆด้วยแล้วก็แบบชอบสัมผัสอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพ่อภาษารักเขาจะเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือแบบกินข้าวด้วยใช้เวลาด้วย แล้วพอภาษารักอะพอเราไม่เข้าใจใช่ไหมคะ มันเหมือนกับว่าเราคิดตลอดเวลาตลอดชีวิตเราว่าพ่อไม่รักเราเลยทำไมไม่รักเราล่ะคือเขาไม่ใช่คนที่มานั่งกอดหรือว่ามานั่งพูดว่าพ่อรักลูกอะไรแบบเนี้ย มันเลยเราก็เลยติดอยู่ในบ่วงกับคำความขมตรงนั้นจนกระทั่งเมื่อปีใหม่ที่ผ่านมามีโอกาสได้ใช้เวลากับพ่อ แล้วพระเจ้าก็เปิดตาใจ ให้เรารู้ว่า จริงๆเวลาที่ เราเดือดร้อนอ่ะพ่อจะเป็นคนแรกที่ วิ่งเข้ามาช่วยเหลือเรามันมีครั้งหนึ่งที่ไอไอรีนมีอาการของโรคแพนิคอ่ะแล้ว ต้องเข้าห้องพยาบาลอ่ะตอนนั้นพ่อแบบเหมือนใจจะขาดอ่ะพ่อร้องไห้พ่อกลัวว่าเราจะเป็นอะไรในเวลาที่เราเกิดอุบัติเหตุพ่อก็เป็นคนแรกที่วิ่งมาช่วยตอนนั้นไอเมื่อก่อนไอรีนเป็นโรคซึมเศร้าพ่อก็เป็นคนที่พาไอรีนไปหาหมอ ก่อนที่จะมาเจอไฟชีวิตของพวกเราแบบไม่มีความสุขเลยจนกระทั่งพอไอรีนมัน รู้ว่าพ่อรักไอรีนมากแค่ไหนอ่ะพระเจ้าเปลี่ยนใจไอรีนแล้วทำให้เห็นว่าพ่อรักไอรีนมากๆพ่อจะคอยอยู่ใกล้ๆคือด้วยความที่ส่วนตัวไอรีนเป็นคนโลกส่วนตัวสูงใช่ไหมคะพ่อก็จะเข้าใจเราแล้วพ่อก็จะเว้นระยะแล้วก็ไม่ไม่เข้ามาก้าวก่ายแต่ว่าจะคอยอยู่ใกล้ๆตลอดเวลาอะไรเงี้ยซึ่ง พอหลังจากเรื่องนี้เปิดใจมันทำให้ความสัมพันธ์มันกลับมาคืนดีกันจริง ๆ แล้วเรารักสามารถรักพ่อได้จริง ๆ ก็รู้สึกขอบคุณพระเจ้าที่เอาภูเขาลูกนี้ออกไปขอบคุณพระเจ้าค่ะ
สวัสดีค่ะลิสานะคะ ก็อยากเป็นคำพยานขอบคุณพระเจ้าเกี่ยวกับ สิ่งที่พระเจ้าให้กับหนูก็คือความสามารถที่ หนูก็ตัวหนูเองก็ปิดมันไว้เหมือนกัน ก็คือ หนูเป็นเด็กที่เรียนปวชค่ะ แล้วก็ คณะคอมธุรกิจ แล้วก็ เป็นคนที่ไม่มีเป้าหมายกับการที่ชีวิตจะเป็นอะไร พอแบบมาอยู่คริสตจักรนี้ใช่ไหมคะ หนูก็ไม่รู้ว่าหนูต้องต้องทำอะไร แล้วก็ไม่รู้ว่าพระเจ้าเรียกหนูทำอะไร มันเริ่มจากพันธกิจหนึ่งค่ะ ก็คือพันธกิจของอาจารย์หน่อยที่ได้มีโอกาสเข้าไปทำ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ เหมือนพระเจ้าก็ค่อยๆให้มา ก็คือความสามารถในเรื่องของกราฟิก แล้วก็การออกแบบต่างๆ ที่พระเจ้าให้กับหนู จริงๆหนูเป็นเด็กที่วาดรูปเป็นนะคะ แล้วก็หนูรู้สึกว่ามันจะมีผลอะไรกับงานพระเจ้าวะอะไรเงี้ย คือวาดรูปการ์ตูนนะคะอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้หนูก็ขอบคุณพระเจ้าที่เอิ่มสิ่งเนี้ยค่ะ มันมันเหมือนคริสตจักรแห่งเนี้ยทำให้แบบมันขุด สิ่งที่แบบพระเจ้าใส่ให้กับหนูในชีวิต แล้วก็ตอนนี้มันก็แบบมันสามารถสร้างรายได้ให้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ หนูก็แบบขอบคุณพระเจ้าค่ะ
สวัสดีค่ะจัสมินนะคะ วันนี้ก็จะมาเป็นคำพยานค่ะ เรื่องแรกขอบคุณพระเจ้าเรื่องที่จัสมินได้มาอยู่กับครอบครัวฝั่งคุณพ่อ มาใช้เวลากับฝั่งป้า ตอนนี้ก็อยู่ที่ที่นี่ได้ประมาณหนึ่งเดือนกว่าแล้วค่ะ เรื่องที่สองขอบคุณพระเจ้าเรื่องการงาน คือจัสมินได้มีโอกาสไปช่วยโก คนกลาง โกก็คือป้า คือซึ่งโกคนนี้เนี่ยค่ะเขาเป็นเจ้าของโรงงานผลิตเสื้อผ้า ผลิตให้กับหลายๆแบรนด์ไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัล โปโล เพย์บอยแล้วก็อีกหลายๆแบรนด์ ซึ่งจัสมินได้เข้าไปช่วยในส่วนของบัญชี ก็เขาเจ้าที่เขาไว้วางใจที่จัสมินจะเข้าไปช่วยดูแล แล้วก็จัดการแล้วก็เช็คในส่วนที่ค่อนข้างสำคัญมากๆในโรงงานแล้วก็ในบริษัทของเขา ให้โจทย์มาอีกค่ะ ก็คือให้จัสมินเนี่ยได้สรุปงบกำไรขาดทุน รวมไปถึงยอดขายในแต่ละปี ซึ่งมันไม่ใช่จัสมินไม่ได้ทำแค่ปีเดียวจัสมินทำสี่ปี หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด แล้วก็ต้องทำเป็นกราฟมาสรุปให้กับที่ประชุม ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าเนี่ยให้สติปัญญาจนจัสมินสามารถทำรูปแบบกราฟที่ออกมาแล้วมันครอบคลุมทั้งหมดทิศทางของกำไรหรือต้นทุนได้อย่างชัดเจน มันก็ได้ใช้ในที่ประชุม <laughs> แล้ว feedback ก็กลับมาดีมากๆ ขอพระเจ้าไว้ว่าจัสมินอยากมีมีรายได้เป็น passive income คราวนี้พระเจ้าก็ตอบเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว คือป้าหนูเนี่ย เขาก็ให้หนูบริหารจัดการ โฮสเทลของป้าหนูเองก็คือถ้าเกิดมีลูกค้ามีคนมาเช่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือหนูเป็นคนบริหารจัดการดูแลโปรโมทนู่นนี่นั่นหมดเลยถูกไหมคะ แล้วถ้าเกิดมีลูกค้าเข้ามาต่อจากเนี้ยก็คือจะเป็นรายได้ของหนูเลย มาคือไม่ได้โทรศัพท์เครื่องใหม่ขอบคุณพระเจ้าเรื่องนี้มากๆ เพราะว่ามินเนี่ยใช้โทรศัพท์เครื่องเดิม มาประมาณตั้งแต่มินอยู่มัธยมต้นจนมาถึงจบม หก ก็คือยังใช้เครื่องนั้น เรื่องครอบครัว เรื่องมหาวิทยาลัย คือต้องบอกก่อนว่าพอจัสมินเข้ามาที่เนี่ยมินก็รู้สึกว่าพระเจ้าคะ หนูเป็นคนเดียวเนาะที่เป็นแบบคริสต์อะไรอย่างเงี้ย พระเจ้าหนูจะให้พวกเขาเห็นถึงพระเจ้าในชีวิตหนูได้ยังไง เพราะว่าหนูเนี่ยตัวเล็กตัวน้อย ตัวกระปิ๊ดเดียวมากๆเลยใน ในแบบคนในครอบครัว พระเจ้าก็ บอกว่าเราเราเริ่มจากสิ่งที่ เราเป็น คือมินเป็นลูกเป็นหลาน มินเองก็ต้องเป็นลูกเป็นหลานที่ดี เป็นเหลนที่ดี ไปทีละ step วันต่อวันกับพระเจ้า เรื่องมหาวิทยาลัยเนี่ยคือเดือนหน้าจัสมินก็อายุสิบเก้าใช่ไหมคะ มินเพิ่งจบม หก เมื่อปีหกเจ็ด ก็คือมินซิ่วมาหนึ่งปี คราวนี้ก็มีมีคำพูดที่เข้ามาว่าเออถ้าจัสมินไม่ได้เข้าคณะนี้ มหาวิทยาลัยนี้เนี่ย หนึ่งปีที่จัสมินซิ่วมาก็จะสูญเปล่านะ มันคำพูดเนี่ยประกอบกับคำหลายๆพูดอ่าคำพูดหลายๆคำ ที่มันอาจจะทำให้มิน มีความกดดันแล้วก็ความเครียดมากกว่าเท่าที่ควร จนมันก็ทำให้เปิดช่องว่างด้วยค่ะ แล้วความรู้สึกหลายๆด้านที่มันเข้ามาในใจว่าแบบฉันจะต้อง accomplish มันให้ได้ มันต้องแบบ perfectionist โอ้ทุกคนฝากความหวังเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นหลานสาวคนโตของครอบครัวนี้ เป็นเหลนเป็นเหลนคนแรกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยรู้สึกว่า มันแบกรับเยอะจังเลย จนโทมีโอกาสพูดคุยกับผู้นำ Uranger เราก็เลยได้รับคำหนุนใจแล้วก็พระคำเข้ามาในใจของเรา แล้วทำให้มินเองก็กลับมาตั้งหลักอีกทีนึงได้ แล้วในวันเดียวกันนั้นเองพระเจ้าก็เลยตอบคำอธิษฐานให้คือพระเจ้าน่ารักมากๆอากงก็พาหนูไปกินข้าวสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออยู่ดีๆเขาก็พูดขึ้นมาว่าจัสมินไม่ต้องแบกรับชื่อเสียง หรือภาระหน้าที่อะไรที่มันเกินเด็กคือพอได้แล้วอัวอยากให้ลือมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันเป็นคำพูดที่แบบมัน ป๊อกมากๆเลยเราทำให้จิตใจกับจิตวิญญาณจัสมินนะคะ มันสงบมากขึ้นมากๆ ได้มีโอกาสประกาศข่าวประเสริฐให้กับนักการเมืองบางท่าน รวมไปถึงได้มีการพูดถึงเรื่องราวของพระเจ้าให้กับนายทหารยศใหญ่ของทางฝั่งพม่าซึ่งก็ใหญ่มากๆค่ะคือก็คือรู้จักกับคนในครอบครัวเลยทำให้เขาก็มาที่บ้านก็เลยได้มีโอกาสคุยกันเป็นการส่วนตัวแล้วก็มินเองก็เลยได้พูดถึงเรื่องราวพระเจ้าสิ่งสิ่งนี้เนี่ยทำให้จัสมินเห็นว่ายังมีอีกหลายๆคนที่ต้องการพระเจ้ายังมีอีกหลายดวงวิญญาณที่ยังไม่ได้รับความรอดเอาตัวเองเข้าไปให้พระเจ้าใช้ เชื่อ ในแผนการของพระเจ้ามากขึ้น เรื่องสุดท้ายนะคะมินอยากขอบคุณพระเจ้าสำหรับคริสตจักรน้ำองุ่นใหม่เป็นคริสตจักรที่ทำให้จัสมินเนี่ยเติบโตกับพระเจ้ามากขึ้น มากๆคือถ้าถ้ารู้จักจัสมินก่อนหน้านี้คือก็ถือว่าแบบคนละคนได้รับการปลดปล่อยครอบครัวนี้มันดีขึ้นมากๆแล้วก็เรื่องหนี้สินสามารถเคลียร์หนี้นอกระบบ ได้หมดแล้ว ปีที่ผ่านมา มันเป็นปีที่หนักมากๆสำหรับจัสมินเพราะว่า มันเป็นมันเป็นช่วงที่จัสมินเองต้องเก็บเกี่ยวแล้วก็รับผิดชอบในสิ่งที่จัสมินควรจะทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังมีหลายๆเรื่องที่มินต้องจะต้องทำแล้วก็ต้องทำให้เสร็จทำให้ถูกต้องทำให้เรียบร้อยเรื่องที่มันเบลอเบล่าค่ะ <laughs> มันจบไปหมดแล้วจัสมินก็อยากขอบคุณพระเจ้าสำหรับผู้นำสำหรับอาจารย์ โคมเอกอาจารย์หน่อย อาจารย์บิ๊กอาจารย์รัตอาจารย์บรูคอาจารย์นัทบี้อาจารย์ดรป๊อปแล้วก็ผู้นำอีกหลายท่านแล้วก็รวมไปถึงพี่น้องคริสเตียนในคริสตจักรด้วยค่ะที่ทำให้เหมือนคือเสริมสร้างกันและทำให้จัสมินเนี่ย อย่างลาก ลึกลงไปกับพระเจ้ามากขึ้นกว่าเดิมพระเจ้ามีพระประสงค์ในชีวิตของทุกคนพระเจ้าไม่เคยบังคับพระเจ้าอ่อนสุภาพและอ่อนโยนมากมันขึ้นอยู่กับตัวเราว่าเราจะเอาตัวเองเข้าไปให้พระเจ้าใช้มากขนาดไหนมินเองก็ต้องประพฤติตัวให้มันเป็นเกลือและแสงสว่างให้คนรอบข้างเห็นพระเจ้าในชีวิตของมินให้ได้เหมือนกันแล้วก็ยึดมั่นเอาไว้เราจะเข้าสู่เส้นชัยด้วยกันค่ะขอพระเจ้าอวยพรค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อจีน่านะคะ จากนิวไวสุราษฎร์ธานีค่ะ ก็ช่วงที่ผ่านมานะคะ แบบสองสามวันที่แล้วค่ะ ก็ได้รับการปลดปล่อยแล้วก็พระเจ้าก็มาคุยด้วยหลาย ๆ เรื่อง ล่าสุดก็คือเมื่อวานค่ะ ก็พระวิญญาณก็ตรัสว่าที่บ้านน่ะมีของที่คนทำคุณไสยใส่ ซึ่งปกติจีน่าเดินผ่านห้องนั้นจะมีอาการแบบสั่นแล้วก็กลัวมากๆ แล้วด้วยความที่พระวิญญาณน่ะทราบว่าจีน่ากลัวพระวิญญาณแบบน่ารักและใส่ใจมาก ก็เลยพูดคำว่าตะขาบของเล่น ใช่ทำให้ความกลัวของจีน่าลดลง แล้วก็สามารถเข้าไปที่ห้องนั้น พอไปถึงนะคะมันเป็นที่นอนนะคะ ด้วยความที่ที่บ้านอ่ะ พอเป็นหอพักเก่ามาก่อนอ่ะ มันก็จะมีคนเข้าออกได้เยอะ เขาก็เลยเอามาใส่ แล้วมันอยู่ในห้องเก็บของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเอาไปทิ้งปุ๊บอะ หลังจากนั้นนะเมื่อคืนนะก็คือพระเจ้าก็มาตรัสด้วยหลายอย่าง แล้วก็ปลดปล่อย วิญญาณไปเยอะมากๆมากจริงๆ จนตอนนี้เหมือนแบบเริ่มกลับมาปกติได้อีกครั้งหนึ่งแต่ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของการฟื้นฟูตัวเองจากสิ่งเหล่านี้ค่ะ ที่เห็นชัดอีกเรื่องนึงก็คือหลังจากเอาไปทิ้งแล้วหลานชายจากเดิมที่หงุดหงิดทำร้ายคนอื่น พูดไม่เพราะจำแต่เรื่องไม่ดีมาอะไรเงี้ย แล้วก็แบบไม่เก็บของทำอะไรเละเทะเรี่ยราดเต็มไปหมดทำอะไรเงี้ย เราเขาก็ดีขึ้นเชื่อฟังขึ้น แล้วก็น่ารักขึ้น แล้วก็สดใสมากขึ้นด้วยใช่ค่ะ ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการเปิดเผยแล้วก็สำแดงค่ะ ถวายเกียรติแด่พระเจ้าค่ะ ขอบคุณค่ะ